เตรียมเฮ เดือนนี้แจกอีกเพียบ บัตรคนจน คนแก่ และชาวนา รับเงินกันทั่วหน้าในเดือนนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กลางเดือนตุลาคมนี้ถึงสิ้นเดือนตุลาคมยังรับอีกหลายโครงการ ทั้งคนแก่ชาวนาและบัตรคนจน โดยบัตรคนจนคาดว่าสิ้นเดือนนี้กลุ่มตกหล่นเงิน สามพัน บาท กดเงินสดออกมาใช้ได้ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ที่ทางกระทรวงการคลังจ่ายเพิ่มให้อีกนั้น แต่ไม่ทันกลางเดือนนี้แน่นอน สำหรับกลุ่มร้องทุกข์นี้ก็ต้องรอจนถึงสิ้นเดือนนี้ ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุเพิ่มเบี้ยให้อีกคนละ สองร้อย บาท ทุกขั้นบันได และชาวนามีลุ้นสุดใน สาม กลุ่มนี้ มาตรการไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่อเข้าที่ประชุมครม.ในวันจันทร์นี้ ทันที วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เคาะมาตรการสำหรับ สาม กลุ่มนี้เพียบ รอรับเงินอีกมากมาย และเป็นเงินสดที่เข้าบัญชีทั้งสิ้น ต่างออกไปเพียงบัตรคนจนที่กลุ่มตกหล่นเงินสดโควิด สิบเก้า เท่านั้น เพราะเงินจะเข้าบัตรคนจนและต้องไปกดออกมาเป็นเงินสดแทน จำนวน สามพัน บาท คาดว่าจะเคาะได้ก่อนสิ้นเดือนนี้สำหรับคนกลุ่มนี้ ซึ่งก็มีอยู่อีกหลายแสนคนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากรัฐบาล หรือจากกระทรวงการคลังในช่วงโควิดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยก่อนหน้านี้กลุ่มนี้ที่รับเงิน สามพัน บาทไปแล้ว ก็มีถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคน โดยเหลืออีกจำนวนหลายแสนคนก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับกลุ่มบัตรคนจนที่ยังเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือที่ตกหล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ก็ได้หารือเตรียมเพิ่มเบี้ยคนแก่อีก สองร้อย บาททุกขั้นบันได เพื่อรองรับประชาชนไทยในอีกไม่เกิน สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งก็จะมีสังคมผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีมากถึง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย และรัฐบาลมองว่าหากเพิ่มให้จะทำให้เงินนั้นหมุนเวียน เพราะกลุ่มผู้สูงอายุนั้นไม่สามารถทำงานได้หลายคน โดยเฉพาะกลุ่มที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นได้มีไอเดียความคิดนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ และสำหรับกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มของชาวนา ก็มีลุ้นที่สุดในวันจันทร์นี้นะคะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงพาณิชย์ เตรียมจ่อนำเข้าโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทของชาวนา ที่รอคอยมานานแบบไม่เคยมีมาก่อน เพราะเกินกำหนดมาแล้วกว่า หนึ่ง เดือน เพราะงบประมาณของรัฐบาลนั้นขาดดุล จัดสรรงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ทัน ทำให้ไม่สามารถจ่ายได้ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้มีงบแล้วก็เตรียมตัวรับกันได้เลยนะคะสำหรับกลุ่มชาวนานี้ โดยมีอยู่ประมาณ สิบ ล้านครัวเรือนสำหรับเกษตรกรชาวนาเท่านั้น ซึ่งไม่รวมเกษตรกรแขนงอื่นๆ โดยมาตรการที่คาดว่าน่าจะเคาะในที่ประชุม ชาวนาก็มีอีกหนึ่งมาตรการก็คือ มาตรการประกันรายได้เกษตรกร โดยโครงการนี้ก็เป็นของกระทรวงพาณิชย์ โดยมีนายจุรินทร์นั้นผลักดันให้เพื่อราคาผลผลิตหรือราคาการเกษตรตกต่ำก็จะมีมาตรการตรงนี้ไว้ช่วยพยุงชาวนาหรือเกษตรกรแขนงอื่นๆนั่นเองนะคะ โดยชาวสวนปาล์มก็จะมีการเคาะมาตรการช่วยเหลือพร้อมกับชาวนาอีกด้วยนะคะ โดยจะนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันเดียวกันทันที หากได้ก็จะได้ทั้งคู่ ยังไงแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ต้องรอฟังข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับชาวนาและก็เกษตรกรแขนงอื่นๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ